กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ EP ที่ 2 นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคน เล่นเกม อิยิปต์นะครับกับเว็บเดิมเลยนะฮะ foxz89 โอ้โหเปิดเข้ามานะครับ ผม bet นะวันนี้ผม bet 60 บาทเหมือนเดิมนะครับโอ้โหเปิดมา312 บาทได้มาแล้วนะครับได้ K มาอีกแล้วครับทุกคนเกมนี้นะครับเล่นง่ายนะครับเหมือนเกมแรกเลยนะครับ EP แรกโอ้โหคูณ10ได้สัญลักษณ์ Y มาอีก แตกไปอีกครับ แตกแบบนี้ scatter ได้3ตัว scatter 3ตัวแบบนี้นะครับคูณเหมือนเดิมนะครับคูณเงินรางวัลอีกแล้วนะฮะ เอาละครับดูครับวันนี้นะครับผมมาเล่นเกมนี้ในช่วงเวลาไหนนะผมไม่บอกนะครับใครอยากรู้นะทักแชทมาบอกมาถามผมได้เลยนะครับ นะฮะเกมนี้นะดูง่ายๆนะครับเรียงเหมือนกันเลย 3-4 ช่องนะครับหากได้ หนังสือ scatter เปิดมานะครับ3ตัวจะได้คูณโบนัส4ตัวจะได้ free spin นะครับและที่สำคัญนะเกมนี้นะสามารถเลือก free spin ได้ด้วยนะครับและเลือกคูณรางวัลได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าวันนี้นะเราจะโกยเงินจากเกมอิยิปต์นี้ได้เท่าไหร่นะฮะยังนะครับวงล้อถือว่ายังอ้าวเรียบร้อยครับมาแบบนี้ครับหมามาแบบนี้ได้ 1,400 คูณ K ไปอีก สุดยอดครับได้หมาเมื่อกี้คือได้รางวัลใหญ่นะครับแถมได้ free spin อีกนะไม่มันเป็นโบนัส free spin นะครับไม่ใช่ free spin อย่างนั้นนะได้ big win ไป 1,500 บาทนะครับเอาได้ scatter ยังไงขออีกตัวหนึ่งได้ไหมลงมาอีกทีนึงขอแบบเน้นๆเลย 3-4 ตัวขอ4ตัวไปได้ free spin คูณ J มาเปิดมาเอ้าคูณ J เปิดมาได้ scatter มาแถมครับ4ช่องแบบนี้ได้ free spin แน่นอนครับโอ้โห เอาละทุกคนเดี๋ยวเรานะครับจะมาเลือกกันนะว่าเราจะเอา free spin เท่าไหร่นะครับ ช่องนะฮะช่องแรกนะครับ free spin นะ15นะครับ ได้คูณ1นะแต่เมื่อลงมาช่อง2นะครับจะได้คูณ free spin 5นะครับแต่รางวัลได้คูณ10นะฮะ วันนี้นะครับแล้วมันมี random ด้วยนะทุกคนมี random กับคูณ10นะแต่วันนี้ผมจะเลือกคูณ10ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า free spin คูณ10เนี่ยเราจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่นะครับ เปิดมาครั้งที่2ยังไม่ฟรี3ยังไม่ได้นะครับครั้งที่4เปิดมายังไม่ได้ครั้งที่5ได้คูณ10มาแบบนี้ ช่องบนไม่ถูกนะช่องบนไม่ถูกนะ ได้ K มาครับได้คูณสัญลักษณ์ Y อีกตัวหนึ่งได้ J มานะอ้าวได้10ได้ไม้กางเขนสวยครับได้ Q เกมนี้นะครับเล่นง่ายนะครับเอาได้ Y มาครับ3ช่องมา โอ้โหแตกกระจายครับ free spin นะฮะ ได้มาอีกครับ ได้มาอีกครับ คูณ J ครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับอ้าว big win หมดแล้ว free spin นะครับ รอบนี้ได้ถึง big win นะครับ ได้เงินรางวัลรวมทั้งหมดเท่าไหร่ถึง3ไหม mega win จะถึงซูเปอร์ไหม ซูเปอร์ไหม ซูเปอร์ไหมครับ super mega win เรียบร้อยครับโอ้โหเงินรางวัลยังไหลอยู่นะโอ้โหจะได้เท่าไหร่ครับตานี้นะ ผม bet 60 บาทนะครับ 6,792 บาทนะครับ ได้ไปทั้งหมดนะสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ และอยากได้เทคนิคการกดสล็อตนะครับ คลิกมาด้านล่างเลยได้เลยนะครับ